พี่จ้ะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังออกไปทำไมต้องตามด้วย คุณโสพีฮะ ถ้าถ่ายแบบเสร็จแล้วขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะ รีบหน่อยก็แล้วกันนะ เพราะว่าฉันมีธุระต่อ
สวัสดีทุกคนนะคะ มาวันนี้มาไลฟ์นะคะ ให้ดูเด็กๆนอนกันเนาะ
เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์น้องถามพี่ก็ได้นะ
Google จ๋าตาเอ๋ ตาเอ๋คนสวย อันนี้ชื่อ Google นะคะ ตัวนี้น้องชื่อ Google นะคะ Google จะเป็นตัวอ้วนแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Windows นะคะ ไหนดูหน้า Windows สิอุ๊ย Windows จะนอนแล้วเหรอไอ้เต้าหมาอ้วนไหนดูสิเนี่ยไปโดนอะไรมาเนี่ย ไปโดนอะไรมา โดนอะไรมาเนี่ย โดนอะไรมาเนี่ย อุ้ย อุ้ย พี่โดสุดสวยเนี่ยสุดสวยของแม่ สุดสวยของแม่ใช่ไหมคะ อุ๊ย Google Google ทำอะไร ฮะ ไปไหน ไปไหน ไปไหนคะ โอ้โหไม่นอนต่ำเลยเราอะ นอนสูงๆแบบนั้นเลย อือฮะ อือฮึ หุย ใครมา น่ารักจังเลยเนี่ย ใครนะ ใครเนี่ยลูกสาวใครเนี่ย
แต่พอมีข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์นะคะ
<laughs> หมาน้อย หมาน้อยของแม่ ไม่คุยกันแล้วเหรอเราอะ ไม่คุยกันแล้วเหรอลูกไม่คุยกันเหรอกูก็รำคาญแล้วใช่ไหม ฮะ กูก็รำคาญแล้วใช่ไหม อือหือ อือหือ